คนเราเนี่ยนะครับจะเป็นผู้นำคนได้เนี่ยต้องรักษาคำพูดนะครับ แล้วก็มีหนึ่งคลิปครับที่มีคนท้าทายผมไว้ แล้วอยากให้แฟนๆขอบสนามช่วยเตือนความจำให้เขาหน่อยครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปหน่อยเพราะว่าจริงๆเราเล่นคลิปนี้เราถ่ายคลิปนี้ก่อนที่ข่าวข่าวนี้จะเกิดขึ้นนั่นก็คือ Messi จะอยู่ต่อกับบาร์เซโลนาหรือว่าจะย้ายทีมนะครับมีคนท้าพนันกับผมไว้แต่ก่อนอื่น หลายคนอาจจะคิดว่าเตรียมหรือเปล่า มาเตรียมวันกันหลังหรือเปล่า ผมพาไปดูว่าไฟล์เนี่ยลงไว้วันที่เท่าไหร่ถ่ายทำวันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่ แปด เดือน เก้า นะครับเราจะไปดูว่าไฟล์ก่อนหน้านี้ผมถ่ายไว้ลงไว้วันที่เท่าไหร่จะได้คนดูจะได้หายสายสงสัยนะฮะพี่ไทยพี่ขอดูไฟล์หน่อย
นี่นี่ผมเปิดนะอันนี้นะนี่นี่วันที่เก้า
อ่ะ
อ่า อันนี้ไฟล์นี่นี่ฮะ
นี่ไฟล์ที่เราถ่ายไว้วันนั้นเราถ่ายงานลูกค้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหา
อ่า โอเคเห็นแล้ว
เดี๋ยวทุกคนก็จะได้ดูคลิปที่ผมบอกว่าเรามีการท้าทายอะไรกันไว้คนที่ท้าผมเขาจะทำตามที่เขาพูดหรือเปล่าไปดูคลิปครับ คุณท้ามาเลยผมเล่นได้ทุกได้ได้ทุกแบบ
กูต้องการเอาหนวดบนหน้ามึงออก
ทำไมต้องเอาออก
กูเชื่อว่ามันจะหล่อจริงๆเลยนะคือเรื่องของเรื่องนะที่มาของคลิปไวรัลคลิปเราถ่ายดอโก้นะครับเป็นที่โกนหนวดแล้วทีเนี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบไอ้เกมมันจะเอาน้องคนอื่นอ่ะมาโกนหนวดเป็น tie-in ลูกค้าผมบอกเฮ้ยตัวมันอ่ะหนวดเต็มหน้าเนี่ยควรโกนโกนสปิริตมันบอกว่าเฮ้ยมาโกนได้ไงหนวดมันไว้มาไม่ได้ท้าอะไรผมก็เลยคิดอะไรออกอย่างหนึ่งเราจะมาท้ากันว่า Messi จะไปที่ไหน
ผมว่าอย่างแรก
ถ้ามึงแพ้มึงทำอะไร
อ่ะก็ถ้าจะให้โกนก็โกนแต่คือที่ผมไม่โกนเพราะว่ามันเป็น character มึงเคยเห็นบิ๊กจ้าโกนหนวดไหมเขาโกนไหมเขาก็ไม่โกนเออกูก็ไว้มันเป็น character กูต้องทำยังไงอ่ะกูก็ต้องไว้หนวดใช่ไหมล่ะเออ
งั้นเราโกนเป็นกิมมิกแล้วกัน
เออ
เหมือนที่กูเคยโกนหัวกูก็ไม่ได้ skinhead อยาก skinhead แต่ว่ากูแพ้
วันนั้นมึงพอมึงโกนหัวเป็นไงมึงเป็นคนอื่นทันทีเป็นแจ๊สชวนชื่นเรียบร้อยเลยทีนี้อ่ะถ้ากูโกนทีนี้ยังไงเปิดพุงปุ๊บนี่สังกระจายเลย
เออ
เรียบร้อย เอาเอาได้แต่ผมได้หมดอะผมกล้าเล่นอยู่แล้วคุณคุณจะท้าผม
ผมท้าเลย
เรื่อง Messi
ถ้าผมแพ้หรือใครผิดกูสัก Messi ที่คอตรงนี้เลยกูสัก Messi ที่คอตรงนี้เลย
ไม่เพื่ออะไรอ่ะ
เอ้ากูแพ้พนันไง
<laughs> แล้วเดี๋ยวก่อนโกนกับสักเนี่ยคือกูดูเบาเลยนะ
สักอย่างนี้เลยสักเหมือนขอบสนามอะติดกับกูตลอดชีวิตไปเลยติดกับกูตลอดชีวิตไปเลย
Messi เป็นพ่อมึงไงต้องสักไว้
เอ้าตำนานอยู่ในคอกูก็ไม่แปลกหรอก
หรอมึงไม่สักอาร์ไนสักซีดาไม่ดีกว่า
ใช่ เดี๋ยวกูคอยไปไล่เอาทีหลัง
<laughs> เอางี้ผมว่าไม่ย้ายแล้วถ้าย้ายผมโกนหนวด
เย็ดเค
หนึ่งเดือนไม่เห็นหนวดหนึ่งเดือน
เย็ด เย็ดเค
ถ้า Messi ย้ายทีมโกนหนวดหนึ่งเดือนโกนหนวดหนึ่งเดือน
ถ้า Messi ไปแมนซิตี้
อ่า
มึงโกนหนวดนะ
อ่าโอเคแต่ถ้าไปทีมอื่น
แต่ถ้า Messi ไม่ย้าย
เออ
กูสัก Messi ที่คอ พร้อมโลโก้บาซ่าด้วย
<laughs> Messi เป็นพ่อเราสองคนหรือไง เราต้องมาเล่นอะไรกันแบบนี้แต่ก็คือถ้ามึงจะเล่นก็เล่นก็ไม่เป็นไรได้เลย ถ้า Messi ย้าย เดี๋ยวผมโกนเอง
โอ้โห
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทรงผมผมก็แตกต่างแล้วผมตัดไปนะฮะแล้วก็ตามคลิปที่บอกเลยครับเขาจะทำอะไรเขาจะเอ๊ะอะไรลงต้นคอนะ ยังไงฝากช่วยกันแชร์เตือนความจำให้กับคุณเบลขอบสนามเขาหน่อยว่าถ้า Messi ย้ายทีมผมโกนหนวดเลยเพราะผมเชื่อว่าไม่ย้ายคุณเบลบอกว่าถ้า Messi ไม่ย้ายทีมเขาจะสักชื่อ Messi ตรงคอ ก็อย่าลืมไปเตือนความจำเขาหน่อยนะครับเพราะว่าล่าสุดตอนนี้ก็คือ Messi เนี่ยก็เล่นเพลงพี่ปูอะไรกูกำลังพูดอยู่
เอ้าไม่รู้นี่
กูก็เกาจังไอ้เหี้ยคันหรือไงเวน
เออ
อ่ะนะครับก็ต้องฝากบอกพี่ปูพงศิษฐ์ด้วยนะครับว่าอ๋อฝากบอกพี่เบลขอบสนามด้วย
ไม่ใช่
อย่าลืมทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานไปลุย